เช้านี้ตื่นขึ้นมาพี่น้อง แดดออกแจ้งจ่างป่าง บรรยากาศดีคักดีแท้ดีว่า ตื่นเช้ามาพี่น้อง ก็คือเห็นแดดแล้วก็เห็นทิวทัศน์ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ เสียงแกะเสียงงัวอะมูอะมูอยู่ แกะก็อะแมะอะแมะอยู่ เป็นเวลา 9 โมงเช้าก็ติดตามคุณสามีมาเฮ็ดงานพี่น้อง ปกติแล้วลาวจะมาคนเดียว แต่ว่ามื้อนี้อากาศดีก็เลยอยากมานำลาวพี่น้อง จะเบิ่งหั่น ก็จะเห็นงัว พวกข้อยจะต้องได้มาลาดตระเวนนะ มาเลาะเบิ่งนะพี่น้อง ว่าแกะอยู่ในล็อกนี้ ในโซนนี้มีจักโต แล้วมาเบิ่งความเป็นระเบียบเรียบร้อยของมันเนาะ บางโตบางครั้งนะพี่น้อง มันก็โตนคอกก็งัวก็ได้ มันก็จั่งไห้ก็ บางแกะก็พี่น้อง คานั่นคานี่ บางแกะมันก็สิเกิดเจ็บแข้งเจ็บขา บางแกะมันก็แบบล้มหายตายจากป่วยจั่งซี้ เฮาต้องได้ติดตามอาการมันทุกๆมื้อก็พี่น้อง อยู่นี่มันต้องได้ติดตามตลอด ชีวิตในฟาร์มก็สิบ่ได้ง่ายก็บ่ได้ยากพี่น้อง ก็สิเห็นเสียงนกเสียงกาเสียงลมแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดา ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อน ดอกไม้บานเจงเปงเด้อพี่น้อง สีเหลืองงามขนาดเด้อ บัตเตอร์คัพ แล้วก็พากันมาเกือแกะโซนนี้ แกะที่ทุกคนเห็นละแม่นสายพันธุ์ลาเฟล บรรยากาศพี่น้อง <laughs> ช่วงซัมเมอร์ของประเทศอังกฤษเป็นบรรยากาศที่แบบข้อยมักหลายพี่น้อง ถ้าข้อยแบบบ่เมื่อยนะพี่น้อง ข้อยสิมานำลาวทุกๆมื้อเลย แต่ว่าช่วงนี้ข้อยเมื่อยนะ อาจจะมาเป็นบางมื้อ มื้อใดข้อยบ่เมื่อยข้อยก็มานำลาว ติดตามก้นลาวมา บางมื้อก็คือเมื่อยก็นอนอยู่เฮือนก็บ่ได้มาพี่น้อง แต่ว่าบรรยากาศทิวทัศน์อยากจะพาทุกคนมาเบิ่งนำกัน ถ้ามื้อใดข้อยได้มา ข้อยก็ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอมาฝากเอฟซีทั้งหลายเนาะ แต่ว่าถ้ามื้อใดข้อยบ่ได้มาก็คือ ก็สิมีคลิปการเฮ็ดอาหารซี้นะพี่น้อง ข้อยก็อยู่เฮือนเนาะ ก็บ่ได้ใส่สิไปมาทางใดหลวงหลายดอกพี่น้อง เพราะฉะนั้น <laughs> หลายคนว่าคือบ่ถ่ายอย่างอื่นให้เบิ่งแหน่ ข้อยก็บ่ได้ไปได้มาทางใดพี่น้อง ก็คือสิบ่ได้ถ่ายอิหยังให้หมู่เจ้าเบิ่งหลาย อาจจะเป็นบรรยากาศภายในฟาร์ม การเฮ็ดอาหาร เพราะว่าช่วงนี้ก็เมื่อยๆมึนๆพี่น้อง บ่ค่อยสิอยากไปอยากมาทางใด แม้ว่าสามีชวนไปย่างหลิ้นเนาะ มันก็สิมีสวนสาธารณะหลายแห่งหลายที่หลายบ่อนเด้พี่น้อง ที่ว่าช่วงซัมเมอร์มันงามเนาะ สามีชวนไปย่างหลิ้น ข้อยก็บ่อยากไปซั้นนะพี่น้อง คันเฮาไปย่างนะพี่น้อง แล้วมันรู้สึกเมื่อยๆ และอีกอย่างหนึ่งน่ะ เฮาเป็นคนตั้งครรภ์เนาะ แล้วเที่ยวเข้าห้องน้ำตลอด เพราะฉะนั้นมันก็ไปย่างตามสวนสาธารณะ หาห้องน้ำมันก็ยากก็พี่น้อง เพราะฉะนั้นมันยากสำหรับคนตั้งครรภ์พี่น้อง คันข้อยบ่ตั้งครรภ์แบบเป็นคนปกติธรรมดานี่ โอ๊ย ข้อยบ่อยู่เฮือนพี่น้อง อากาศดีก็จั่งซี้ ข้อยยังบ่อยู่เลยพี่น้อง ข้อยยังอยากไปเนาะ บรรยากาศพี่น้องรอบๆฟาร์ม พวกข้อยก็เลาะอยู่ในฟาร์มเจ้าของนี่แหละพี่น้อง เลาะเบิ่งงัวเนาะ ช่วงนี้ก็คือบรรยากาศดี มื้ออื่นแฮงสิอากาศ 25 องศาพี่น้อง มื้อนี้อากาศ 21 องศา ตามพยากรณ์อากาศว่ามื้ออื่นนี่อากาศดีแฮงพี่น้อง แต่ว่ามื้อวันอาทิตย์หั้นฝนตก เป็นแนวใดพี่น้อง สภาพอากาศทางบ้านเมืองเฮา ล็อกสุดท้ายพี่น้องเอ้ย มาแวะ มาเจอนางสาวคำคูณ จะเบิ่งลูกเพิ่น สาวคำจูนแล่นแม่ๆ แม่ๆ หาแม่อยู่ หาแม่เพิ่นบ่เห็น <laughs> นางคำจูนพี่น้อง ลูกนางคำคูณ ข้อยสิเก็บนางคำจูนเป็นแม่พันธุ์ต่อไปพี่น้อง ข้อยบ่ขาย งัวของข้อยนี่ข้อยจะบ่ขาย คันเป็นโตเถิกสิขายอยู่พี่น้อง แต่เป็นโตแม่สิเก็บไปเป็นแม่พันธุ์